Talk สภา
ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ทอล์กสภาสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของ สาม เดือนค่ะคุณผู้ชม สาม เดือนคืออะไร เราได้รัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินครบ สาม เดือนแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้คุณทักษิณชินวัตรกลับบ้านครบ สาม เดือนแล้วด้วย แล้วคุณทักษิณก็ป่วยไป สาม เดือนแล้วด้วย เอ อาการหนักหรือเปล่า หรือว่าหมอไทยไม่เก่ง ทำไมอาการของคุณทักษิณไม่คืบหน้าเลย เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะ ประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยจะส่งผลอะไรกับรัฐบาลนี้หรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันค่ะแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่กับคุณศักดาจิวัฒยางกุลแล้วก็คุณทิชนนท์ลือขจร สวัสดีทั้งสองท่านเลย
ครับ
ครับ
วันนี้ว่าด้วยเลขสามตองสามไปเลยค่ะ
อืม
ครับ โอ้โฮ
<laughs> เอาก็สามเดือนได้นายกคุณเศรษฐาไงสามเดือนคุณทักษิณกลับมาแล้ว แล้วก็สามเดือนคุณทักษิณยังป่วยอยู่เลย
อ่ะ
อาการน่าเป็นห่วง
อืม
มันเป็นสามเดือนที่เป็นคู่ขนานนะสองอย่างก็คือ
<laughs> ค่ะ
โอ้
คุณเศรษฐาเป็นนายกได้สามเดือน
ค่ะอืม
ครับ
แล้วก็คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลได้สามเดือนกลับมา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่โรงพยาบาลอันนี้แหละเป็นสามสามใช่ไหม
อ่า ค่ะ
แต่นี้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงมันมีความเกี่ยวข้องแล้วมันสะท้อนมัน เขาเรียกว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเมืองพอสมควรนะอาการแล้วก็แน่นอนว่ามันมีประเด็นทั้งการบริหารจัดการของคุณเศรษฐาแล้วก็ทั้งติ่งที่ยังอยู่
ค่ะ
ยิ่งทอดเวลามันก็ยิ่ง ส่งผลกระทบ
ไม่เป็นผลดีเออ
แต่ยิ่งทอดเวลาก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะทอดเวลาไปแล้วก็ถึงคราวที่ว่าครบเวลาแล้วได้ออกมา แต่ก็ยังมีผลอยู่นั่นเองใช่ไหมยังก็ยังคงเป็นผลอยู่นั่นแหละมันก็
ค่ะ
เป็นอะไรที่น่าจับตาน่าจับตาว่าสามเดือนเนี่ยมันจะมี action อะไรเกิดขึ้นมาอีกอืม
อืมยังไงคุณทิชนนท์ชอบเลขสามไหมคะ
ผมมองว่า สาม เดือนคุณเศรษฐา สาม เดือนคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ค่ะ
ผมอยากให้มอง สาม เดือนที่คุณธนาธรด้วย
อ้าวเพิ่มอีกหนึ่งสามเหรอคะ
เพราะว่าอยู่ดีๆคุณธนาธรก็พูดออกมาเองว่าคุณธนาธรไปพบคุณทักษิณไง
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
ก่อนที่จะมีการตั้งรัฐบาล
ใช่
อืม
แล้วผมถามว่าอยู่ดีมาพูดทำไมในช่วงสามเดือน
อืม อืม
อืม
มันมีนัยยะมีเหตุผลอะไร หรือคุณธนาธรกำลังส่งสัญญาณไปถึงพรรคก้าวไกลว่าเฮ้ยต้องยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วหรือเปล่าในการเปิดสมัยประชุมหน้า
ค่ะ
อืม
อืม
คุณธนาธรถึงมาเปิดประเด็นนี้ หรือว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเรายังเป็นเพื่อนกันยังไว้ไมตรีเป็นมิตรกันอยู่
อืม
แบบนี้เหรอ ก็จะยังไม่ทำอะไรในเรื่องประเด็นนี้ทั้งสองอย่างหรือเปล่า มันก็เลยว่า มัน หา เขาเรียกว่าหาเหตุผลมาไม่ได้อะว่าทำไมอยู่ดีๆคุณธนาธรถึงพูดคำนี้หลุดออกมา ทั้งที่ก่อนหน้านี้คนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคุณช่อหรือว่าคุณพิธาเอง
ค่ะ
อืม
ปฏิเสธมาตลอดอะในช่วงที่มีการ
อืม
อ่ะขับเคลื่อนเรื่องที่จะตั้งตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นตอนรัฐบาลที่เป็นพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ หรือพอเปลี่ยนมาเป็นพรรค เพื่อไทยมาจับขั้วข้ามขั้วแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังปฏิเสธว่าคุณธนาธรเนี่ยไม่ได้ไปพบคุณทักษิณ
อืม
ที่ฮ่องกง
ค่ะ
อืม
แต่คนอื่นๆเนี่ยเขาสารภาพมาหมดแล้วว่าไป
เขาไปเออ
อืม
ทั้งทั้งที่สารภาพด้วยตัวเองแล้วก็ทั้งสารภาพด้วย
รูปภาพ <chuckles>
รูปภาพภาพถ่ายอะไรต่างๆอ่ะดีลลับฮ่องกงว่ามันมีจริง
อืม อืม
อันนั้นก็สารภาพกันมาหมดแล้วแล้วคุณธนาธรอยู่ดีๆพอจะพอครบสามเดือนคุณธนาธร มาชี้แจงเรื่องห้าแสนล้านอยู่ดีๆก็มาพูดว่าเออได้พบกับคุณทักษิณจริงๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรกันนะ
อืม
อื
อืมใช่เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ๆคุณธนาธรไป
ม
ครับ
ออกรายการคุณสรยุทธ์ซึ่งเป็น
ครับ
ค่ะ ๆ
หลังจากที่วันที่มาพูดเรื่องของอะไรนะว่าจะทำ
ห้าแสนล้านอืม
อะไรที่แบบไม่จำเป็นต้องไปกู้หรือว่าอะไรต่างๆ
ใช่ครับอืม
แล้วก็อยู่ๆก็ไปออกรายการนะครับของคุณสรยุทธ์แล้วก็บอกว่าอะไรนะพอคุณสรยุทธ์ถามว่าตกลงเนี่ยไปพบทักษิณหรือเปล่า
อืม
อืม
ก็บอกว่าก็ไปใช่ไหมแต่ก่อนเนี่ย
ครับ
มีขนาดว่ามีคนแพมเรื่องตั๋วเครื่องบินออกมาใช่ไหมของว่าเดินทางไปวันที่สี่กับวันที่ยี่สิบห้า
ใช่
แล้วก็รีบวาร์ปกลับมาที่พรรค
ครับ
อือ ๆ
ที่ก้าวไกลแล้วก็เหมือนให้นักข่าวเห็นนะว่า
อ่า
เอ้ยฉันยังอยู่นะไม่ได้ไปอะไร
อยู่นะ
อ
เงี้ยแล้วก็
ใช่
า
ก็ไม่ไม่ได้ตอบแล้วก็ทุกคนก็ช่วยกันปฏิเสธอย่างที่คุณทิชานนท์ว่าเนี่ยแล้วก็ปฏิเสธแต่ว่า
ค่ะ
ผ่านพ้นมาเรื่องซาไปแล้วจริงๆมัน
ครับ
มันจบแล้วนะ
ซาเงียบไปแล้วอืม
ที่จริงใช้คำว่าจบได้แล้วนะ
อ่าแล้วอยู่ๆปึ้งขึ้นมาตรงนี้
ก็นั่นแหละ
ใช่ไหม อ่า
แล้วเราต้องจับตาอะไร
อ้าว มันมันมีนัยยะอะถ้าถ้าไม่งั้นอะอยู่ดีๆทำไมถึงพูดล่ะ
หนึ่ง เออ อา หนึ่งทำไมถึงพูด
อืม
อ่า
อืม
มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเออเพื่อไทยกับก้าวไกลสรุปแล้วคือ
เขายังรักกัน
คือมิตรนะไม่ใช่ศัตรูกันหรือเปล่า
อาอา
อืมอืม
ในทางการเมืองเนี่ย
อืม ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้จุดยืนมันต่างกันแล้ว
อืม
ก้าวไกลเนี่ยรับไม่ได้กับจุดยืนการพลิกลิ้นการตระบัดสัตย์การ ข้ามขั้วเนี่ย
อือ ๆๆ
อืม
ก้าวไกลรับไม่ได้ไปแล้วอ่ะแต่ เขาเรียกอะไรศาสดาของพรรคเนี่ย
โอ้โฮศาสดา
อืม
ยังยังบอกว่า
เออ ๆ
ยังบอกว่าเออเรายังเป็นมิตรกันอยู่เลย
อา
อืม เป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณของพรรค
อ
อ่า
อ่าของฝั่งนี้
า ๆ ๆ ค่ะ
ส่วนผู้นำจิตวิญญาณของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
อ่าใช่
เขาคุยกันก่อนหน้านั้น
อา
อ่า
นั่นแหละคือสองผู้นำน่ะเขาคุยกันแต่
อืม
ค่ะ
ลูกพรรคเนี่ย นิ่งเงียบมาตลอดไม่พูด
อืม
อืม
ถึงประเด็นนี้แต่พอมันมีเกิดขึ้นเนี่ยแล้วกำลังจะเปิดสมัยประชุมหน้าเนี่ยซึ่งสมัยที่แล้วเนี่ยไม่มีการอภิปรายทั่วไปอ่ะ
อืม
ไม่มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ซึ่งตอนนี้พอเปิดสมัยประชุมหน้าเนี่ยมันต้องมีสักอันนะ อภิปรายทั่วไปหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
อืม
แล้วมันทำได้โดยเสียงของพรรคก้าวไกลเท่านั้น
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ที่พรรคฝ่ายค้านอีกพรรคหนึ่งอ่ะที่พูดเรื่องทักษิณบ้างพูดเรื่อง digitalwallet บ้างเนี่ย
อืม
เขาเสียงไม่พอที่ไม่สามารถจะไปยื่นอะไรได้
อืม
ค่ะ
ถ้าก้าวไกลไม่ขยับร่วม ซึ่งพอคุณธนาธรส่งสัญญาณมาแบบนี้เหมือนเป็นการแตะเบรกก้าวไกลหรือเปล่าล่ะ
อืม
คือไม่ต้องอภิปรายหรือไม่ต้องยุ่งเรื่องนี้
ก็ประมาณนั้นอะผมเดาว่ามันคือเป็นการแตะเบรกก้าวไกลเพราะว่าตอนหลังก้าวไกลเซมาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุกคามทางเพศในพรรคขับสสออกไปหรือแม้กระทั่งไปจุ้นเรื่องอะไรนะแปลอักษรของเด็กอะจนตอนหลังเด็กก็แปลอักษรกลับคืนมาให้แสบๆคันๆ
ค่ะ
อ่าแล้วคุณพิธาก็ไปพูดว่าตัวเองเคยขึ้นสแตนมาสองครั้งอะไรต่างๆเหล่านี้มันกำลังตีกลับมาที่ก้าวไกลแล้วก้าวไกลก็ต้องแสดงจุดยืนเหมือนกันพอถึงเวลา
อืม
แต่อยู่ดีๆคุณธนาธรก็บอกว่าอ่ะไปพบคุณทักษิณ
อืม
อืม
แต่ว่าจังหวะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจำได้ก็คือก่อนที่คุณธนาธรจะออกมาเนี่ยก็ทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยให้คุณไหมคุณไหมสิริกัญญาเนี่ยออกมาเขาเรียกว่าลุยเรื่องห้าแสนล้านเลยนะใช่ไหมแล้วก็ทำให้แบบว่าเหมือนกับฝั่งนี้ก็ต้องคอยอธิบายความเยอะเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงคุณเศรษฐาแล้วก็จนแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังแกว่งอยู่เรื่องประเด็นเรื่องของการกู้แล้วก็เรื่องประเด็นของการว่าวิกฤตไม่วิกฤตใช่ไหม
ครับ
มันก็ยังแกว่งอยู่ว่า
กันอยู่เลยนะตอน
ทั้งตัวเลขจากสภาพัฒน์ก็ดีทั้งตัวเลขจากแม้กระทั่งกฤษฎีกาที่ออกมาสัปดาห์นี้เหมือนกันว่าเอ้ยเนี่ยมาโทษว่ากฤษฎีกาช้านู่นนี่นั่นอะไรก็ฝ่ายข้าราชการก็ก็บ่นว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ก็นั่นแหละที่ผมบอกไงว่าคุณธนาธรออกมาเพื่อหย่าศึกคุณไหมหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าระเบิดที่คุณสิริกัญญาทิ้งทุ่นเอาไว้ไม่ว่าจะใช้คำว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตเรื่องกู้หรือไม่กู้อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาตั้งแต่ต้นณจนปัจจุบันก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ต่อแต่พอคุณธนาธรมาพูดแบบนี้ก้าวไกลคุณใหม่ก็หยุดเลยนะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคุณใหม่ก็หยุดไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องกู้ห้าแสนล้านไม่ได้พูดถึงเรื่องดิจิตอลต่ออีกเลย
ซึ่งประเด็นนี้แหละที่พอคุณธนาธรคุณธนาธรออกมายอมรับอย่างเงี้ยหลายฝ่ายที่เป็นฝั่งพันธมิตรเก่าแล้วก็รวมไปถึงกบสนะก็ตั้งข้อสังเกตนะอย่างคุณใสคุณสุริยะใสเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยมันจะไปสอดรับกับอะไรอะที่ทำไมความเงียบในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาในการที่ว่าไม่แตะเรื่องทักษิณใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ไม่ขยับไม่อ้อแอไม่อะไรมีแค่ยื่นอะไรนะผ่านให้ให้กระทู้ใช่ไหม
พยายามจะตั้งกระทู้สดแต่นายกไม่ตอบคุณชัยธวัฒน์ก็เลยไม่ได้ถามก็มีครั้งนั้นครั้งเดียวที่ฮึดฮัดนะฮึดฮัดจะถามแต่แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าถามแล้วเนี่ยมันจะลึกในประเด็นนั้นหรือเปล่าเพราะเพราะบอกว่าจะถามนายกแต่นายกจะให้ทางคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนตอบซึ่งก็น่าจะอยู่ในประเด็นแต่ว่าก็ไม่ยอมถามในท้ายที่สุด ซึ่งก็ทิ้งโอกาสไป ตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
อืม อืม
ต่อให้เป็นรัฐมนตรียุติธรรมตอบเนี่ย
อืม
คุณชัยธวัฒน์ก็น่าจะถามในฐานะฝ่ายค้าน
อืม อืม
ซึ่งมันก็ถามได้ เพราะว่าคุณทวีอะมีสิทธิ์ที่จะตอบ
ถามได้
เพราะเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
ก็
อืม
อะเนาะ
ก็ใช่ นั่นแหละ
เออ ๆ
คุณชัยธวัฒน์ทิ้งโอกาสตรงนั้นไปทำไม ถ้า
อืม
อืม
คุณชัยธวัฒน์ไม่ทิ้งโอกาสตรงนั้นไปเนี่ย ก้าวไกลก็จะมีซีนเรื่องคุณทักษิณขึ้นมาบ้าง
อืม
อืม
แต่ณปัจจุบันมันพรรคก้าวไกลไม่มีซีนตรงส่วนนี้เลย
อืม
อืม
คือทั้งการตรวจสอบจากภาคสังคมก็ดีเนี่ยจากประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยมันก็มีการตรวจสอบเท่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือคปท
ครับ
ค่ะใช่ๆ
คปทแล้วก็กลุ่มหมอวรงค์ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่กี่เจ้าหมอวรงค์ก็ยังบอกว่าทำไมมันเงียบจังสังคมหรือแม้กระทั่งฝ่ายค้านเองฝ่ายนิติบัญญัติเองก็ไม่ได้ขยับอะไรเรื่องนี้แน่นอนพอพูดถึงฝ่ายนิติบัญญัติมันก็ต้องถามไปทางฝ่ายค้านปัจจุบันใครใครนำก็ต้องก้าวไกลใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอมาเรื่องตรงนี้ปั๊บคำถามก็เลยกลับมาว่าเนี่ยเห็นมันก็เหมือนกับมาเฉลยตรงนั้นหรือเปล่าว่าความเงียบตรงนั้นอะไรหรือเปล่าใช่ไหมอืม
อ่า ครับ ความ
อืม
ความเงียบทั้งสามเดือนของก้าวไกลอ่ะ
อืม
ค่ะ
คุณธนาธรมาตอบแล้วไง
อืม
ก็คือว่ายังคง
อืม
คุยกับคุณทักษิณอยู่
ใช่
ก็คือเหมือนศาสดาคุยกับศาสดาอยู่ งี้อะเหรอ?
นั่นแหละ นั่นแหละคือคำตอบว่าทำไมก้าวไกลถึงเงียบ
อืม
เออแล้วทีนี้มันจะมีผลอะไรกับคุณเศรษฐา
อืม
หรือว่ารัฐบาลเพื่อไทย หรือรัฐบาลตอนนี้หรือเปล่า?
คือมีน่ะ มันมีแน่นอนแหละ ต้องไม่ลืมว่าวันที่คุณเศรษฐารับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกน่ะ
อืม
ท่อนหนึ่งบอกว่าจะฟื้นฟูระบบยุติธรรม
อือ ๆ
อืม
แล้วกรณีเนี้ยมันมีอภิสิทธิ์ชนอยู่แบบเนี้ย มันจะฟื้นฟูตรงไหน มันจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้กลับมาเสมอภาคเท่าเทียมได้ตรงไหน มันก็เป็นคำถามกลับไปหาคุณเศรษฐาไง
ค่ะ
อืม
คุณเศรษฐาเนี่ยก็ต้องกลายเป็นคนรับผิดชอบอะ ณ ถึงเวลานี้ไม่ว่าจะกรณีของคุณทักษิณหรือกรณีใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกทุกเอ่อเขาเรียกนะทุกทุกเวลาที่ทอดยาวไปแล้วก็ทุกๆการที่ว่าบรรดาคนที่ถูกลงโทษในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยที่ได้รับการพ้นโทษมาแม้กระทั่งคุณเทพไทย
ครับ อ่า
เสนพงษ์ที่บอกว่าจะแต่งอะไรคุกมีไว้
ปล่อยปล่อยเพลงเด็ดออกมาอ่า
ขังคนจน อ่าปล่อย เอ็ม วี ออกมานะเขาบอกจะ
ครับ
ค่ะ
ปล่อยวันที่สามสิบเนี้ยที่จะถึงเนี่ย
ใช่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สะท้อนกลับตลอดสะท้อนสะท้อนแล้วก็รวมไปถึงคดีอื่นๆนะแม้กระทั่งอะไรนะเสียเสียแป้งใช่ไหม
เสียแป้งครับ
เสียแป้งอืม
เสียแป้งก็เหมือนกันเสียแป้งอ่าก็อะไรนะอะไรเสียแป้งหายหายไปเลย
หายหายไปในสิบในสิบวันรักษาหาย
หายแล้วแต่ว่าคุณทักษิณยังไม่หายอะไรเงี้ยก็ถูกเอามาล้อใช่ไหม
ใช่ ไม่ แ
ค่ะ ๆใช่
อืม
ต่ผมมามองว่าไอ้คุณ คุณเศรษฐาเนี่ยจะโดนข้อไหนคือ
อืม
ยังไงก็ต้องโดนหนึ่งห้าเจ็ดอ่ะ
อา ละเว้นปฏิบัติหน้าที่
แต่หนึ่งห้าเจ็ด ไปที่ปปชน่ะ มันจะอยู่ที่ว่าปปชทำเร็วหรือทำช้าไง
อืม
อืมๆ
ในกรณีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณทักษิณหรือว่าในกรณี อื่นใดก็ตามที่เกี่ยวข้องอ่ะกับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เพราะคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตั้งแต่วันคุณทักษิณกลับมาที่เอาที่คุณศรีสุวรรณไปยื่นคำร้องกับปปชไว้นะการเอาข้าราชการไปอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เข้าข่ายทั้งหมดหนึ่งห้าเจ็ด อยู่ที่ว่ามัน เงื่อนเวลามันจะทำตอนไหน ซึ่งมันก็ทำให้ผมอดคิดถึงคำพูดคุณสมศักดิ์เทพสุทินวันประชุมครม.ที่ผ่านมานี้ไม่ได้ คุณสมศักดิ์บอกเดี๋ยวคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นนายก
ใช่ใช่ดิฉันจะถามประโยคนี้แหละก็คือแบบอ่ารัฐบาลคุณเศรษฐาตอนนี้คุณเศรษฐาต้องรับผิดชอบหลายเรื่องมากเลยโดยเฉพาะประเด็นคุณทักษิณอ่ะคุณเศรษฐาถือว่าแบบต้องถ้าเกิดมีโทษขึ้นมาคุณเศรษฐาต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแบบถามแบบง่ายๆเลยเพราะคุณธนาธรส่งสัญญาณแบบนี้ มันเป็นไปได้ไหมที่เพื่อไทยกับก้าวไกลเขาจะไปจับกันในอนาคตถ้าแบบรัฐบาลคุณเศรษฐาไปไม่รอดแล้วจริง
ๆถ้าไปไม่รอดหลังเดือนพฤษภาคมเป็นไปได้
ทำไมต้องพฤษภา
สวไม่มีอำนาจโหวตแล้วไงสวชุดนี้โหวตพ้นวาระในการโหวตนายกแล้วต่อให้มีสวชุดใหม่สวชุดใหม่ก็ไม่มีสิทธิ์โหวตแล้ว เพราะรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แค่ห้าปีแรก เพราะปีหน้าก็จบ
อันนี้ถ้าเราจำได้นะว่าตอนที่ การตัดสินใจพลิกขั้วเปลี่ยนข้างเนี่ยแล้วฝั่งฝ่ายของกองหนุนหรือว่าฝ่ายอนุรักษ์ ไม่ว่าจะเป็นสวหรือว่าหลายๆส่วนนะเขาจะ กระตุกอยู่นิดนึงกระตุกทั้งลุงตู่แล้วก็กระตุกทั้ง ลุงป้อม ว่าระวังถูกหลอกอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พอมาเกิดกรณีคุณธนาธรตรงนี้มันก็เหมือนกับ กระตุกนิดนึงนะว่าฝั่งฝั่งอนุรักษ์ก็เอ๊ะ อะไรเริ่มเอ๊ะต้องระวังแล้วว่าอะไรอะไรยังไงเงี้ย
เอออันนี้น่าสนใจเพราะคุณสมศักดิ์ก็ออกมาพูดแบบในรอบนี้เลยเนาะ
พูดชัดมากว่าเดี๋ยวคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นนายก แต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้เป็นคุณเศรษฐาอยู่ คุณเศรษฐาทำงานไปก่อนแต่ไปก่อนอ่ะไปก่อนแค่ไหนไง
เอาละ
คุณเศรษฐามีวาระสี่ปี แต่ตอนนี้ประเด็นที่คุณเศรษฐาต้องตอบคำถามสังคมอ่ะกรณีคุณทักษิณอ่ะพรบจะกู้
ดิจิตอลวอลเล็ต
อ่าดิจิตอลวอลเล็ต
เรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยนะ
ถ้าออกเป็นมติครมเมื่อไหร่มาเนี่ยยาว
อันนั้นรับผลยาวเลยเพราะว่า เขายื่นครบหมดทุกองค์กรแล้วนะ
ใช่ใช่หมดแล้วนะ
คุณศรีสุวรรณบอกว่าอะไรนะเหลือแค่ศาลปกครองใช่ไหม
เหลือศาลปกครอง
ต้องให้ต้องให้ทำผิด
ถ้าสมมติว่าคุณคุณทำกระทำไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขายื่นศาลปกครองเพื่อบอกว่า ยับยั้งไว้ก่อน
ใช่อันนั้นคือเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่สามเรื่องแต่งตั้งผบตรที่มีการร้องไว้ที่ศาลปกครองก็ดีร้องไว้ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินอันนั้นคุณเศรษฐาก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
โอ้
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีไว้หมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ห้วงเวลาไหนที่ที่องค์กรเหล่านั้นน่ะ จะหยิบขึ้นมาเล่น เพราะแค่ถ้าอยู่กับปปชแค่ชี้มูลความผิดน่ะจริงๆก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ค่ะค่ะอ่าใช่
ถ้านายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
จะไปต่อยังไง จะให้รองหนึ่งคุณภูมิธรรมรักษาการไปเรื่อยๆ
อ่า
จนกว่าจะตัดสิน หรือ
อืม
ก็ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี
อืม
อืมซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนอะไรอีก
แล้วถึง พอถึงเวลานั้นคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นชื่ออยู่แล้ว
อ่า
อืม
อ่าก็ตามปกติตามที่คุณสมศักดิ์พูดไว้
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้น
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกสมัยนี้ หรือรอเลือกตั้งสมัยหน้าหลังปีหกหกเนี่ย
อืม
มันก็วัดใจกันแค่นี้เอง
อืม
อืม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ คุณทักษิณคุยกับคุณธนาธรคุณสมศักดิ์มันบอกว่าอนาคตคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
อืม
เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน
เป็นนายกแน่ อ่า
อืม
แล้วยังมามีคุณธนาธรมาเปิดเอาจังหวะตอนนี้อีก
อืม
ใช่
เออคือทุกๆอย่างมันเป็นจังหวะจะโคนหมดเลยซึ่งมันสะท้อนไปถึงก่อนหน้านี้ที่ก้าวไกลก็ไม่เคยพูดเรื่องคุณทักษิณ
อืม
ครับ
เลยทั้งที่
อืม
ก้าวไกลควรจะพูดแต่ไม่เคยพูดเลย
อืม อืม
ถ้าเป็นคนอื่นก้าวไกลพูดแน่
พูดอยู่แล้วอ่า
อืม
เนาะเพราะเขาตามทุกเรื่องเลยนะ
แค่ลำพังเด็กแปลอักษรก้าวไกลยังไปจุ้นเลย
ก็ยังเป็นประเด็นเลยนะ
อืม
อ่าแต่ทำไมเรื่องคุณทักษิณน่ะก้าวไกลถึงเงียบกันทั้ง
เออเออ อืม
อืมอืม
พรรคล่ะเออทั้งที่เป็นเด็กแปลอักษรโรงเรียนจตุรมิตรเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกับ
อืมอืม
อืม
การเมืองภาพใหญ่ ถ้าเป็นจุฬาธรรมศาสตร์ล่ะเออมันจะ
ค่ะ เอออ่าอ่า
อืม
เออมีการล้อการเมืองมีการอะไรมาก แต่นี่มันเป็นของเด็กมัธยมอ่ะเออ
อืม
อืม
คุณยังไปเล่นกับเขาอ่ะจนเด็กเขาก็ย้อนกลับมาแบบนั้นอ่ะเออซึ่งมันไม่ใช่เรื่องอ่า
อืม อืม อืมก็มันก็มีมีทั้ง ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองนะชั้นที่หนึ่งก็หมายความว่ามองมองอย่างเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะเอ๊ะอะไรยังไงอีกฝั่งหนึ่งก็เอ๊ะเอ๊ะขึ้นมาหมายถึงว่าฝั่งฝั่งอนุรักษ์เองเอ๊ะเพราะว่ามองว่าหลายฝ่ายก็บอกว่าคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับว่ามาเป็นแกนในการที่ว่า
อันนี้ ครับ
ให้เพื่อไทยเนี่ยมาเป็นแกนในในการที่จะสู้กับทางก้าวไกลใช่ไหมเพราะว่าเป็นคู่แข่งกัน
ครับ
แต่ว่าในในปีกของอนุรักษ์อนุรักษ์นิยมใหม่เขาเรียกว่าอนุรักษ์นิยมใหม่แต่ครั้งเนี้ยพอมาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็เอ๊ะ เอ๊ะขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
มันยังไงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอ๊ะหรือว่ามันเป็นการ รอช่วงเวลาให้ถึงอย่างเดือนพฤษภาที่ว่า
ครับ
ว่าสภากำลังหรือว่าอุปกรณ์ในการต่อสู้ทางการเมืองของ กลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยเขาจะหมดไปตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็
ขั้วอำนาจเก่า อ่า ก็คือท่านสว
มาเมิดกันตอนหลังหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ครับ อืม
อ๋อ
แต่ว่าก็แน่นอนตอนนี้ก็เหมือนกับว่าการเคาะอำนาจขององค์กรต่างๆใช่ไหมข้าราชการนู่นนี่นั่นอะไรแต่ฝั่งฝั่งเนี้ย วอร์มหมายว่าฟอร์มฟอร์มเรียบร้อยหรือยังหรือว่าเนี่ยยังมีเสียงต้านอยู่เลยใช่ไหมแม้กระทั่ง
ครับ
wallet wallet ก็ยังมี ไม่ใช่ยังเป็นฐานฐานเดิมอยู่นะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการเมืองก็คือการเมืองคุณผู้ชมเราจะมองแค่หน้าเดียวไม่ได้เราต้องมองทุกสัญญาณที่ออกมาในจังหวะนี้ซึ่งแน่นอนสัปดาห์นี้นะคะมันก็เป็นสัปดาห์เรื่องที่คุณทักษิณเนี่ยนะคะรักษาอาการป่วยครบสามเดือนอาจจะเป็นที่มาหลายๆอย่างนะคะที่จะส่งผลกระทบไปถึงคุณเศรษฐาแล้วก็ยังเป็นประเด็นการส่งสัญญาณทั้งของคุณธนาธรคุณสมศักดิ์เทพสุทินทำให้มิติทางการเมืองหลังจากนี้มันเพิ่มมากขึ้นแน่นอนว่าประเด็นเหล่านี้นะคะจับตาแล้วก็ไปวิเคราะห์กันต่อในสัปดาห์ถัดไปค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะคะพวกเราลาไปก่อนค่ะ
ครับ ครับ